อาหารที่เหมาะสำหรับคนฟิตหุ่นลดน้ำหนักนั้นหายาก วันนี้คุณแม่จะพาทุกคนไปส่องอาหารของกินในเซเว่นกันค่ะ
สำหรับใครนะที่กำลังฟิตหุ่นลดน้ำหนักกินคลีนต่างๆแล้วแบบเฮ้ยกังวลเรื่องอาหารบอกเลยค่ะทุกคนหมดความกังวลตรงนั้นไปได้เลย
คำถามนี้ถามเยอะมากค่ะ
เราจะต้องกินคลีนแบบมีความสุขไม่กดดันไม่เครียดนะคะ
มิวนัดชะนี สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะกำลังจะออกไปหาอะไรทานของเซเว่นง่ายๆนะ เพราะตอนนี้หิวมากจ้า แล้วก็มีคน request กันมาเยอะนะคะว่า เฮ้ยครูมิลค์คะเราสามารถทานอะไรได้บ้างในเซเว่นที่ทานแล้วไม่อ้วน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปซื้อพร้อมๆกันเลยค่ะ หลายๆคนนะคะบอกว่าอาหารที่เหมาะสำหรับคนฟิตหุ่นลดน้ำหนักนั้นหายากแล้วก็ไม่มีเวลาทำวันนี้คุณแม่จะพาทุกคนไปส่องอาหารของกินในเซเว่นกันค่ะ ที่เหมาะสำหรับพวกเราชาวฟิตหุ่นลดน้ำหนักทำยังไงกินยังไงให้ไม่อ้วนให้ไม่บวมก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ สาวๆ คะอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราลงจากรถหรือไปไหนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยคือต้องใส่แมสด้วยนะคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยนะคะ เราจะ เสี่ยงไม่ได้แต่ขาดเราต้องรอดไปค่ะ ไปซื้อของในเซเว่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่เซเว่นแถวบ้านแล้วนะอ่ะในช่วงนัดชะนีรีวิวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าอะไรที่เหมาะสำหรับพวกเรานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะคะว่ามิวได้อะไรบ้าง ตอนนี้ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนค่ะ
เทเดถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะสาวๆค่ะ อยากจะบอกก่อนเลยนะคะสำหรับใครนะที่กำลังฟิตหุ่นลดน้ำหนักกินคลีนต่างๆแล้วแบบเฮ้ยกังวลเรื่องอาหารบอกเลยค่ะทุกคนหมดความกังวลตรงนั้นไปได้เลย เพราะว่าที่ไปซื้อที่ไปหาในเซเว่นให้เนี่ยคือค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็วันนี้นะขอถือโอกาสนะคะตอบ Q&A ที่เกี่ยวกับอาหารเซเว่นให้เพื่อนๆด้วยนะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะวันนี้จะมาแนะนำข้าวนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่สาวๆหลายๆคนยังไม่รู้นะคะ ขอแนะนำค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังจะทานข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่าข้าวขาวนะคะ ก็สามารถทานได้หมดเลยค่ะ แต่ขอควบคุมปริมาณนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าว1ถ้วยของเซเว่นสามารถทานได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใครนะคะที่กำลังอดข้าวไม่ทานข้าวต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าคุณกำลังจะทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของคุณพัง อย่าหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ ง่ายๆเลยอย่างแรกก็คือ นี่ค่ะ กล้วยค่ะ หาซื้อได้ทุกสาขาของเซเว่นนะคะ จะบอกงี้ค่ะว่ากล้วยหอมเนี่ยเราสามารถทานได้ต่อวันนะคะ 1-2 ผล ไม่ควรทานมากกว่านี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าในตัวของกล้วยหอมอะค่ะ มีทั้งคาร์บนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นไม่ควรทานเยอะนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ ชาดา น้องมันม่วงและน้องมันญี่ปุ่นนะคะ หาทานได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของผักนะคะ มิวเพิ่งไปเจอมาค่ะ เขาจะมีเป็นสลัดปูอัดสาหร่ายวากาเมะนะคะ อันนี้สามารถทานได้แต่ขอแนะนำนิดนึงว่าตรงนี้เขาจะมีปูอัดมา ไม่ทานนะจ๊ะ เพราะเป็นของแปรรูป ถ้าอยากท้องล่างลดไวๆ ไม่ทานของแปรรูปจ้า เมนูมื้อเที่ยงง่ายๆภายใน1นาทีนะคะ นี่ค่ะ 1 ต้องมีข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่ ทานได้หมดเลยค่ะ 2 มีน้องโปรตีน อกไก่หรืออาจจะเป็นไข่ต้มก็ได้ค่ะ หรือใครที่ชอบทานไข่ตุ๋นก็สามารถทานได้นะคะ แต่ขอแอบกระซิบนิดนึง มีเค็มๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงค่ะ ถ้าเป็นไข่ต้มไข่ลวกได้หมดเลยค่ะ และสุดท้ายพลาดไม่ได้จะต้องมีผักในทุกมื้อค่ะ
คำถามนี้ถามเยอะมากค่ะ มาค่ะ ครูมิจะแนะนำให้นะคะ ขนมที่ทานแล้วไม่อ้วน นี่เลยจ้ะ กล้วยปิ้ง แต่ว่าเราทานแค่เฉพาะกล้วยนะคะ ไม่ทานน้ำเชื่อมนะคะ 2 ถั่วลายเสือต้มค่ะ แล้วก็มีน้องคนนี้ด้วยนะคะ เป็นธัญพืชค่ะ แต่ว่าน้องธัญพืชในถ้วยเนี่ย เขาจะมีน้ำตาลที่ใส่มาให้นะคะ เราจะไม่เอาน้ำตาลไปคลุก เราจะทานแค่น้องธัญพืชค่ะ และสุดท้าย ชาดา ขบเคี้ยวจริงๆจ้า ก็จะเป็นแอลมอนด์อบนะคะ อบธรรมดาไม่อบเกลือค่ะ อยากจะแนะนำเลยนะคะ ในเรื่องของการทานนม คือขออนุญาตอิงจากตัวเองก่อนนะคะ ใครที่เป็นคนที่ไม่ค่อยขับถ่าย ขับถ่ายยากมากนะคะ แนะนำว่าให้หันมาทานเป็นนมพืช เพราะว่าในตัวนมพืชเนี่ยค่ะ จะมีไขมันที่น้อยกว่านมวัว และก็ย่อยง่ายกว่าค่ะ มิวจะแนะนำนะคะ ขอเป็นนมพืช ไม่ว่าจะเป็นดีน่างาดำ หรือว่าจะเป็นนมแอลมอนด์ไม่หวานได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีน้องคนนี้อยากจะแนะนำค่ะ เพิ่งไปเจอมานะคะ เป็นน้อง almond milk นะคะ ผสมกับอะโวคาโด แล้วก็มีผักผสมด้วยค่ะ คือดีงามเลิศ แล้วก็เขามีน้ำตาลแค่ 1% เท่านั้นนะคะ แนะนำค่ะ หันมาทานนมพืชกันนะคะ จะได้หุ่นดีขับถ่ายทุกวันค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบทานนมก็ขอแนะนำเป็นน้ำเต้าหู้ไม่หวานนี่เลยค่ะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะ แต่ว่าขอเป็นสูตรไม่หวานนะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ มิวบอกเลยเนี่ย มิวเป็นคนที่ไม่ติดน้ำหวาน หรือถ้าใครที่กำลังติดน้ำหวานเนี่ย แนะนำเลยนะคะ ให้หันมาทานเป็นแบบนี่ค่ะ อเมริกาโน่ไม่หวานจะร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถทานโซดาได้ และก็ดีที่สุดเลยคือน้ำเปล่าจ้ะสาวๆ ขนมปังคือมิวอยากจะแนะนำเลยนะคะ ว่าขอเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ แต่ว่าจะขออธิบายในเรื่องของการทานขนมปังเนาะ เพราะว่าขนมปังเนี่ยถ้าถามว่าแปรรูปไหม แปรรูปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะทาน 2 แผ่นต่ออาทิตย์ก็พอนะคะ เพื่อท้องลั่นที่ลีนๆค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ปริมาณที่ทานในต่อวันเนี่ย มิวขอไม่อิงโภชนาการหรือไม่อิงวิชาการนะคะ ขอเน้นจากประสบการณ์จริงแล้วกันเนาะ คือโดยส่วนตัวค่ะที่มิวแนะนำสาวๆ หรือลูก train ที่ train กับมิวนะคะ มิวจะให้ทานทั้งหมด 5 มื้อต่อวันค่ะ ซอยย่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมื้อเช้า ก็จะทานเป็นกล้วยหอมกับนมนะคะ แล้วก็มื้อเที่ยงก็จะเป็นเมนูเหมือนที่มิวอิงไปข้างต้นเลยก็คือข้าวโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์นะคะ ส่วนมื้อเย็นขอเน้นเป็นโปรตีนกับผักแล้วกันนะคะ นี่ค่ะจะเป็นสลัดหรือจะทานกับอกไก่ไข่ต้มทูน่าทานได้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะแนะนำเสริมนะคะในช่วงของสายบ่าย ถ้าคุณรู้สึกว่าสายบ่ายหิวเนี่ยสามารถทานเป็นโยเกิร์ตได้นะคะ หรือทานเป็นเนี่ยค่ะกล้วยปิ้งได้ ถั่วได้ นมได้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ต้องบอกแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่กำลังฟิตหุ่นแล้วรู้สึกเครียดรู้สึกตึง ลองปรับใช้ดูนะคะ ให้หันมาทานเป็นแบบ 5 มื้อซอยย่อย เราจะต้องกินคลีนแบบมีความสุข ไม่กดดัน ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ แอบกระซิบนิดนึงค่ะ ถ้าใครอยากรู้เทคนิควิธีการทานของมิวนะคะ ให้ไปติดตามใน IG ได้เลยค่ะ หรือจะ DM มาก็ได้นะคะ ในนั้นจะรวบรวมอาหารที่มิวทานกับนักเรียนของมิวค่ะ แค่นี้ง่ายๆ สะดวกแล้วก็หุ่นดีได้แน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็เป็น Q&A บางส่วนเท่านั้นค่ะ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาใน IG ของมิวนะคะ ส่วนสาวๆ คนไหนอยากให้มิวรีวิวอะไร หรือมีคำถามตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ และวันนี้ขอฝากช่วงนัดชะนีรีวิวทุกวันศุกร์นะคะ EP หน้ามิวจะรีวิวอะไรนั้น รอติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งดิ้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 งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะเพื่อนๆ บาย